เช้านี้ที่ชัยภูมิ ถึงที่นาอ๋อที่ขุดไว้น้ำเต็มน้ำล้นเลยยังบ่พอเกี่ยวอันนี้เป็นของที่ขุดไว้นี่ที่เฮ็ดไว้สองสามปีก่อนน้ำบ่เคยแห้งเลยคลองนี่มีนาข้างๆก็สิมีทรายก็สิมีแต่ข้าวแล้งมาก็สิบ่มี
สวัสดีครับพ้อกับบ่าวเกรียง พาเลาะ มื้อนี้ก็อยู่บรรยากาศบรรยากาศบ้านๆหลังจากไปเฮ็ดธุระเสร็จเดี๋ยวสิมาถ่ายคลิปรอบบ้านที่ต่างจังหวัดที่อยู่จังหวัดชัยภูมิให้เบิ่ง
บรรยากาศก็ยังเรียบง่าย เก็บฟืนไว้แต่นึ่งข้าวต้นกล้วยสูงป่าไผ่รอบบ้านก็จะเป็นป่าไผ่อันนี้เป็นบ้านนางัวตอนนี้กำลังเป็นราคามันจะหน่อยๆตัวหนึ่งตัวใหญ่นั่นก็มีราคาแล้วสามสี่หมื่นบ่ขาดตอนนี้จะเป็นหน้ายังบ่เกี่ยวข้าวก็ต้องเอาไว้ในคอกก่อนหาฟางแห้งหาหญ้าไว้ให้มันกินนี่เอ้าไอ้ตัวเล็กตัวเล็กมันกินเลยเนี่ยกินเป็นไหมเนี่ยมั้งเนี่ยตัวเล็กเอา
เราเกียงสิพาเลาะเบิ่งชมสวน แบบพึ่งพาตนเอง นี่ก็สิเป็น สวนที่ เฮ็ดขึ้นเอง พื้นที่ทราย ปลูกทุกอย่างเลย มีคลองรอบ พื้นที่ แล้วก็สิเป็น สระ เลี้ยงปลา ปลูกกล้วยปลูก ทุกอย่างที่กินได้ อันนี้ก็เป็นยางนา เดี๋ยวไว้ถ้ากินเห็ด เห็ดละโงก เห็ดไข่ อยู่ได้ แบบบ่อดเลย ฝั่งนั้นนี่ก็สิเป็น ต้นพะยูง ใหญ่ละ ปลูกสี่ห้าปี แล้วทางนี้ก็สิเป็นต้นมะนาว ต้นบักหุ่ง มีปลวกขึ้นละ จอมปลวกขึ้น หน้าฝนก็ได้กินละ เห็ดปวก เห็ดไข่ เห็ดละโงก อันนี้คือใช้พื้นที่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย นี่ก็สิเป็น เถียงนาน้อยไว้ถ้านอน กระต๊อบน้อย ไว้ถ้านอนยามมื้อคืนนอนซุ่ม นี่ก็สิเป็นลานไว้ปลูก บ้านน้อย มีทุกอย่าง บ่อดตายเลยอยู่นี่ อันนี้ก็สิเป็นผักหวานป่า เป็นผักหวานป่า หงกระดก นี่คือผักหวานป่าอยู่กับ ต้น ผักขบ นี่คลองมันสิรอบไปเลย พื้นที่ไปเลย แล้วก็สิปลูกกล้วยปลูกตะไคร้ไว้ข้าง ข้างสวน เบิ่งฝั่งทางนี้ ฝั่งทางนี้ก็สิเป็น เปนอน เว้น ละมุด ต้นละมุดเต็มเลย อันนี้สิเป็นต้นทุเรียน ผมมาทดลองปลูก อีก สี่ห้าปีก็น่าจะได้ผลผลิต ตอนนี้เจ้าของบ่อยู่ <laughs> เขามาถ่ายเล่น มันไปเฮ็ดงาน อันนี้ล็อกที่สอง มีสองล็อก เมื่อก่อน ล็อกนี่สิเป็น ไร่นา เอาไว้เฮ็ดนา นี่ เลยก็กินบ่เบิดดอก ต้นหนึ่ง ดกเต็มต้น อันนี้เมื่อก่อนก็สิเป็นไร่นา เฮ็ดนาแล้วก็ บ่คุ้มค่าปุ๋ยค่ารถค่าน้ำมันลงก็เลย ขุดสระเลี้ยงปลาไปเลย ขุดสระเลี้ยงปลาก็ ถามว่าคุ้มบ่ก็บ่มีต้นทุนหยังก็คือ ได้ปลามาถ้าอยากขายก็ กิโลหนึ่งก็บ่ต่ำกว่าห้าสิบบาทนี่แหล้วแต่ว่าอันนี้เพิ่นปลูกไว้ให้กินเพิ่นเอง ปลาบ่อนเต็มเลย นี่ก็สิ ต้นม่วงกำลังออกดอก น่าสิได้กินก่อนแล้งอยู่ นี่ชีวิตสโลว์ไลฟ์ชิวๆมีเปลอยู่ซุหม้อง นี่สิเป็นริมฝั่งก็เป็นตะไคร้ ต้นข่า กล้วย ปลูกจั่งใดก็ได้กินกล้วย กินบ่เบิดก็แบ่งขายหวีละสิบบาทยี่สิบบาท แฮ่งอยู่ในเมืองแพงสี่สิบห้าสิบบาท อืม ต้นมะม่วงดกหลายจน กองอยู่กับพื้น ติดดอก มีทุกอย่างอีหลีในย่างเบิ่งต้นมะยมต้นมะขาม นี่ก็เป็น รถแรงในตำนาน เอามาเฮ็ดซาเล้งละน่าสิจอดละยางรั่วหมดแล้ว ซูซูกิอากิระ ตัวแรงเลยตัวนี้ จอดไว้โดนๆยังมาปั่นอันนี้ก็ ถ้าบ่าวเกียงจำได้นี่ ยามาฮ่า ยามาฮ่าตัวนี้ มัน เทล่าเออเทล่าน่าสิเป็นรถคันแรกที่ ที่ใช้ซื้อ มอไซค์คันแรก เก็บไว้ ไม่ได้ขาย เบิ่งแล้ว สบายหูสบายตาอยากมาอยู่แบบนี้ แต่ว่าก็ ถ้าผู้ใดเข้าในเมืองแล้วก็ ออกมายาก เป็นหนี้เขา ต้องหาทางกลับมาอยู่ แบบสบายสบายแบบนี้ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนอันนี้ก็สิเป็น แตะก่อนที่ซ้ายเลี้ยงเป็ดไข่ แต่ตอนนี้บ่เห็นแล้วน่าสิ เซาเลี้ยงแล้ว เดี๋ยวไปย่างเบิ่ง สุด หนองไปเลย อันนี้เป็นล็อกสองย่างกลับละ พาเบิ่งว่ามีหยังแหน่ ว่าละถ้าบ่ดิ้นรนหยังหลายอยู่ จั่งซี้นี่บ่อดตายแน่นอน แต่ว่าต้องเฮ็ดไว้ก่อนต้องมีเฮ็ดกินก่อน บ่แม่น ปีสองปีมันสิได้ขนาดนี้อันนี้ก็เห็น พี่นางเฮ็ดเฮ็ดมาหลายปีแล้ว สวนนี้ น่าสิมีสี่ห้าปี เพราะว่าตอนแรกเริ่มเฮ็ดเริ่มเฮ็ดแต่เป็นคลองน้อยๆรอบรอบตีอยู่ แล้วก็สิเป็นนาปลูกข้าวปลูกหยัง หลังๆมาก็ นาก็สิไปเฮ็ดอยู่โคกอันนี้ก็อยู่ติดบ้านก็ เฮ็ดเป็นสวนติดบ้านไปเลย ที่สามารถอยู่ได้กินได้ ปลูก ไว้เต็มเลย อันนี้ก็เป็นกล้วย กล้วยต้นน้อยๆ ม่วง อันนี้อิหยังวะ เบ็ดเผือกโอ้ เอาไปใส่เบ็ดไว้บ่มีเหยื่อแล้ว อันนี้ก็สิเป็น ไผ่หวาน ไผ่หวาน มีหน่ออยู่ นี่ ส่วนมากเพิ่นสิเอาหน่อกินนะบ่ได้เป็นผล นั่นเป็นกล้วย งามเลย เครือใหญ่เลย อันนี้ก็สิเป็นต้นไม้ดอกไม้ประดับ นี่คือล้อมดักปลา ยังบ่ได้ลงดอกเปียก ปลาเลี้ยงไว้มัน มันเข้าอยู่แล้วล่ะถ้าใส่เหยื่อใส่อาหารให้มัน ก็สิประมาณนี้ จะเป็นส่วนที่ พึ่งพาตัวเองได้เลยล่ะแบบนี้ ครับบ่าวเกรียงพามาเลาะเมืองสวน แบบใหม่ ครับนี่แหละเป็นสวนแบบใหม่คน คนก็ บ่แม่นรุ่นใหม่ก็เก่าแล้วสี่สิบห้าสิบแล้วแต่ว่า มีแนวคิดที่ว่าการพึ่งพาตัวเองแบบแบบใหม่มันมันต้องเป็นแบบนี้ มันต้องอยู่ได้แบบ เอ่อถ้ามีโรคโควิดมีหยังกักตุงกักตัวเนี่ยโอ้อยู่ได้แน่นอนเป็นปีส่วนนี้เพราะว่ามีป่ามี ของกินทุกอย่างเลยที่ลงไว้แต่ก็สัวสิได้ขนาดนี้ก็เฮ็ดมาโดนเดือนสี่ห้าปีจากที่ถามพี่ชาย แต่ บ่าวเกรียงมากับก็มาหม้องนี้แหละเพราะว่ามักหม้องนี้คือว่ามันเย็นมันสบายดี ของเจ้าของก็ไปเฮ็ดไว้อยู่แต่มันบ่มีคนดูแลก็ บ่ได้ถึงขนาดนี้แต่ก็ ถ้ามาอยู่ก็สิพยายาม เอาสวนนี้เป็นสวนต้นแบบ ครับสวัสดีครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศหลังบ้านเล่า ว่า สมัยเก่า เป็น เพิงพักข้างหลังก็สิเป็น ก่อไฟเป็นป่า เตรียมอยู่ หก มีเวลาเก็บของเตรียมของฝากแล้ว นี่ก็สิเป็น เอาไปกินน้ำ ปูดองมันเพิ่นจับมาให้ แล้วสุ เพิ่นเอาน้ำออกจากนาแล้วเพิ่นจับมาให้พอดีไปธุระกลับมาก็ได้ เดี๋ยวเอาไปกินใส่ส้มตำกินน้ำปูดอง ปูนา ครับอันนี้เป็น ร้านหม่ำ แซ่บ ชัยภูมิ ถ้าผู้ใดอยู่เส้น บ้านแท่นแก่งค้อสิรู้เลยว่า ตรงโค้งบ้านซ้ำนี่สิมีร้านหม่ำร้านร้านนี้ที่ว่าแซ่บ เดี๋ยวบ่าวเกรียงสิซื้อไปฝากหมู่ หม่ำเนื้อแท้ป่ะครับเนี่ยเนื้อวัว
เนื้อวัวแท้ๆนี่แหละ
ร้านนี้เป็นร้านแซ่บเลยโค้งบ้านซ้ำ ผู้ใดมาก็ต้องแวะ
อืม พร้อมกันละหม่ำอ่ะอันนั้นมันเพิ่งตากมันเพิ่งตากก่อน
อ๋อพร้อมกัน จะห่อให้ดีๆครับ
อ๋อ
อ้าว พ่อค้าขายหม่ำบ่เนี่ย <laughs> กระโดดกระโดดถึงหม่ำอยู่บ่เนี่ยพ่อค้าเนี่ย
เนี่ย ลงเตียงก็บ่กล้าลง
<laughs> ลงเตียงกับปากกาลง
โอ้เป็นลุ่มลงเลย
<laughs> ไม่มาเก่งบ่นี่ <laughs> โอ้ยเขียวมีว่ะมึงเขียวดู
เก่งก็ตอนยังที
อันนี้หม่ำ หม่ำบ้านซ้ำมุนนางนี่ก็สิเป็นเนื้อแห้ง ด้านหน้าก็สิมาจากบ้านแท่น สิเข้าไปทางแก่งค้อสิมีร้านอยู่ทางโค้ง ร้านเลี่ยมเฮง ใครมาทางนี้ก็ลองแวะชิมมึงได้ครับ อันนี้เนี่ยสดๆครับพาใหม่ๆเลย แต่เมื่อนี้ผมมีเวลากินเดินทางไกลไปชลบุรีแล้ว
ทำทุกวันเว้นวันพระหยุดวันพระ
ครับครับ วันวันต่อวันร้านนี้ สดสดของแท้ครับ เพราะว่าผ่านมานี่คือแวะตลอดครับ ครับ กับเสียบหม่ำ โค้งบ้านซำมุกนาค ไปเดินทางกันต่อ นะครับมาซื้อหม่ำช่องสามหมอเนี่ยวันนึงไปซื้อไส้กรอกวันนึงได้หม่ำเนื้อมาแล้ววันนี้สิแวะซื้อไส้กรอก ซื้อหม่ำหมู ตลาดหม่ำช่องสมอ
ทำจ้ามา
ครับ ย่างเบิ่งก่อน
ให้มันดูไฟ
โอ้ผมบ่มีเวลากินครับ <laughs> ไปไกลอยู่ เออผู้ใดอยากกิน สุดทาง มักร้านใดผู้ใดก็เลือกเอาเด้อครับ แถวละ
แถวละหนึ่งร้อยสิบสองลูก
เป็นหมูหมูแท้
จ้าหมูจ้า
ครับเอาเอาเส้นหนึ่งครับ
นะคะเอาเปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยวดีคะ
เอาเอาไม่เปรี้ยวครับ
เอาไม่เปรี้ยวเนาะ
แล้วก็เอามามาหมูอีก
เอาหมูกี่ชิ้นคะชิ้นละห้าสิบค่ะ อันนี้ชิ้นละห้าสิบ
เอาเอาสามครับ
อะไรเพิ่มไหมคะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อห้าสิบ
ครับพอแล้ว เนื้อได้มาจากบ้านซ้ำแล้ว
เอาจ้า
ครับได้แล้วหม่ำ ได้มัก ร้านใดก็เลือกเอาเลือกบ่ซื้อคือกันมันหลายร้านโพด ต่อไปก็สิเป็น ร้านประจำช่องสามหมอ บ่ผิดหวังครับร้านนี้ ชัยภูมิเมืองร้อยด่าน ตรงนี้ ด่านตรวจสารเสพติดช่องสามหมอด่านนี้ มาเที่ยใดบ่าวเกียงก็บ่ค่อยรอดดอก เบิ่งรอบนี้ สิได้ให้ตรวจบ่
ติดค่ะติดค่ะ
ครับสวัสดีครับ ไปชลบุรีครับ ครับขอบคุณครับ อ้าว รอบนี้ตั้งกล้องถ่ายคลิปรอดเสย ไปครับเดินทางกันต่อ การยามแลง เรียนเลิกเรียน ในเมืองก็สิเป็นรถตู้แล้วอยู่ตรงบรรยากาศแบบนี้ ต่างจังหวัดสิมีให้เห็น